ดอกแรกของปีค่ะที่เดียได้เก็บ เห็ดน้ำหมากค่ะแดงสวยมาก ดอกแรกของปีค่ะ ไปค่ะไปเดินดูกันเรื่อยๆว่าจะมีเพื่อนมีฝูงไหม ของปี 64 นะคะ โอ้ย เฮ้ยทุกคนเดียตื่นเต้นมากทุกคน มองเห็นไหมคะ อยู่ข้างในนั่นนะทุกคนมองเห็นไหม มองเห็นไหม จะซูมให้ดูนะคะ ทุกคน เห็ดค่ะ เห็ดคนทุกคน โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวขอเคลียร์ทางเข้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายให้ดูโอ้ยทุกคนเห็ดคนจริงๆอ่ะเฮ้ย ทุกคนคะ เห็ดกำลังโหดค่ะ มาคนเดียวด้วยนะ ตื่นเต้นมากเลย ปกติจะมากันสองคนเดียกับแม่นะคะ นี่คือเดียมาคนเดียว ตื่นเต้นมากทุกคน ตื่นเต้นจนมือไม้สั่นไปหมดเลย ขออภัยในความกล้องสั่นนะ คือเดียมาคนเดียว ไม่คิดว่าจะมาเจออะ โอ้ยทุกคน โอ้ยทุกคนนู่น ตรงนู้นตรงนู้นก็มี โอ้ย โอ้ย ทุกคน ตื่นเต้นเลย สุดเลยอ่ะสุดๆเลยทุกคนสุดๆเลย เอา อันนี้ก่อนนะคะ โอ้ เพิ่งคือเขาเพิ่งจะออกอะทุกคน ดอกยังตุมๆอยู่เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนดู นู่นนี่ดอกจิ๋ว โอ้สุดๆ สุดๆค่ะทุกคน มีอีกไหมเอ่ยข้างหลัง อีกไหมคะข้างๆ โอ้สุดๆเลยทุกคน ไม่เป็นไรค่ะขาด เอาจริงๆนะคะทุกคนเห็ดคนน่ะเป็นเห็ดที่คือเห็นแค่ดอกสองดอกก็คือดีใจแล้วอะนี่คือ เขาอยู่เป็นหมู่ สุดๆ ตื่นเต้นสุดๆเลย โอ้ย นี่เป็นเห็ดโคนปีแรก เห็ดโคนปีแรก ปี 64 นะคะ 2564 ที่เดียได้เก็บนะคะ เพราะว่าเดียเนี่ยไปทำงานอยู่โรงงาน ไปเป็นสาวโรงงานแล้ว ก็เจอพิษเศรษฐกิจโควิดไปนะคะ โรงงานก็ได้หยุด ได้กลับมากักตัวอยู่บ้าน โอ้ย สุดๆ สวย สวยมากเนาะ อันนี้สุไปแล้วช่างมัน ดอกนี้ ดอกนี้ โอเคค่ะ โอเค สวยสวย โอ้ กลุ่มนะคะทุกคน มาดูกัน โอ้ย อันนี้บานแล้วอะ ไม่เป็นไร โอ้ย สุดๆ สุดๆ โอ้ โอ้ ทุกคน พอได้อยู่ค่ะ พอได้กิน พอได้แกงค่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตรงนู้นอีกดอกนึงค่ะทุกคน พอได้ค่ะ พอได้แกงค่ะทุกคน ไปค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บ โอ้ย ตื่นเต้นสุดๆเลย ขาแบบ ขา อันนี้กระพี้มันนะคะ เดียจะไม่เก็บ ไม่เอาไป จะใส่ไว้คืน เดี๋ยวมันจะสูญ โอ้ย แค่ไหนแค่นั้น โอ้ ทุกคน สุดๆ ตื่นเต้น โอ้ย ดีใจสุดๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นหน้าคนเก็บนะคะ คือยิ้ม ยิ้มหน้าบานมาก <laughs> ยิ้มไม่หุบเลย ยิ้มหน้าบานมาก โอ้ สุดๆค่ะ สุดๆ ไม่เป็นไรขาดก็ไม่เป็นไร แค่ไหนแค่นั้น เดี๋ยวศูนย์ เห็ดเหมือนเห็ดเพิ่งจะงอกนะคะทุกคน งอกเมื่อเช้า นี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนดู เขายังมีดอกตุมๆอยู่เลยนะคะ โดยเฉพาะฝั่งนู้นคือดอกตูมเยอะมาก น่าจะเห็ดเพิ่งงอกนะคะ นี่ค่ะผลงานของเรา สุดสุดมาก อีกสองดอกค่ะทุกคน สวยๆ สุดยอดค่ะ สุดยอด สวยๆทั้งนั้นเลย สุดยอดมาก นี่อีกสองดอกค่ะทุกคน สุดขาสวยขายาวมากค่ะ สวยสุดๆเลย อีกสองดอกค่ะทุกคน เอาละ อึ๊บ โอ้ ไกลสุดมือเอื้อมเลย ไปค่ะ ทุกคนครับ เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เกือบเหยียบนะคะ อยู่ตามทางเดิน โอ้ย ดีนะมองเห็น แล้วก็เสร็จ เดินเหยียบไปแล้ว ดอกสวยๆเลยค่ะ 3-4 ดอก กำลังตูมๆ โอเค เอาอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ได้ยินเสียงรถดินไหมคะทุกคน คือเขากำลังถมที่นะคะ ใกล้ๆนี้ ขายาวมากทุกคน ขายาวแล้วก็ขาสวยมาก โอเคค่ะ ได้เรียบร้อย เดียใส่ถุงหูหิ้วนะคะ เดียไม่ได้เอาตะกร้าเอาอะไรมาเหมือนเขานะคะทุกคน ไปค่ะ ไปต่อเลย แล้วค่ะทุกคน นี่ หนึ่งดอกสวยๆ สวยมาก อันนี้อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ย จะอยู่ดอกเดียวได้ยังไงล่ะเนาะ ต้องมีเพื่อนสิ ขายาว สุดค่ะทุกคน สุดๆ ทุกคนคะ อันนี้เป็นของยายเขานะคะ
ในป่ากาดไปดูยัง
ปลากาดอยู่ตรงไหนยาย
นั่นเด้ข้างหลัง
ข้างหน้านู่นน่ะเนี่ย เดี๋ยวไปดูแล้วไม่มีสับ
ไม่เห็นหรอก ไม่มีดอก ไหนถ่ายได้ยัง ถ่ายเป็นยังไง
ถ่ายแล้วจ้า ก็เดี๋ยวได้เข็น
หลายดอกหลาย หลายถ่ายแล้ว
ถ่ายอย่างนี้แหละ ทุกคนเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ นี่คือผลงานทั้งหมดของเดีย ก็พอได้กินนะคะ นู่น มีคนหาอยู่ตรงนู้นนะคะ เราจะเดินอ้อมไปดูกันนะคะ ว่าเขาหาได้เยอะได้มากขนาดไหนนะคะ เราจะเป็นเห็ดอะไร นี่คือบรรยากาศป่านะคะ ทุกคน ก็ไม่รกเท่าไหร่นะ หรือรกก็ไม่รู้ แต่เดียคิดว่าไม่รกเท่าไหร่นะคะ เพราะเดียเดินจนชินแล้วอะ แล้วก็มาคนเดียวด้วย ปกติจะมีแม่มาด้วยนะคะ แต่คือวันนี้ฉายเดี่ยวปีแรกเลยค่ะ เป็นวันแรกและปีแรก first เลยแบบ first อันนี้เลยครั้งแรกเลย ค่ะ ไปดูกันว่าเขาได้เยอะได้น้อย เดี๋ยวเขาจะเดินมองหาไปเรื่อยๆนะคะว่ามีเห็ดหรือเปล่า ยายเขาไปไหนแล้วอ่ะ สงสัยยายเขากลับแล้วหรือเปล่า เดินหาของเราก่อน แต่เราค่อยไปหาเขา ไม่มีเห็ดตะไคร้นะคะ เห็ดตะไคร้ เห็ดหมัก เห็ดแป้งยังไม่งอกนะคะ เหมือนจะยังไม่งอก หรือเดียมาไม่ทันเขาก็ไม่รู้ค่ะ เพราะตอนเดียมานี่คือ 9 โมงกว่าแล้ว น่าจะมาไม่ทันเขาแหละ ไม่ใช่มันไม่งอกหรอก มันงอกแล้ว แต่เดียมาสายไง คือ ป่าหาเห็ดตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะทุกคน คือมีคนหาอยู่ตลอด คือมีคนเข้าตลอด 24 เลยอะค่ะ พอถึงหน้าเห็ดแล้ว ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เห็ดมันงอกตลอดอะเนาะ ความคิดของเดียนะทุกคน ไปดูยายเขาสิ ยายไปไหนแล้วล่ะ ต้นไม้ต้นเบลอ ได้ไหมยาย ได้เพิ่มไหมจ๊ะ อ๋อ โอ้ย ได้เห็ดแป้งดอกเดียว เห็ดตะไคร้ดอกเดียว นอกนั้นมีแต่เห็ดโคน เห็ดโคนก็ได้เห็ดเลี้ยเขาแม่ <laughs> ลุงรถมาตั้งแต่เช้า ได้ไป 7 ขีด หน้าอันนี้แม่พี่ปั๊มนะจ๊ะ ได้ไป 2 ถุง เต็มถุงใหญ่กว่าเดียดอก ไป 2 ถุง โอ้
มันไปเก็บตรงไหน มันมาพร้อมกูเนี่ย มันขึ้นมันขึ้น ขึ้นคนละทาง มันขึ้นขึ้น
อ๋อ ทุกคนคะ อันนี้เซียนนะคะ นี่คือคนเขาหาเป็น ส่วนเรามือสมัครเล่น <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวเห็นแกถือป๊าดอะ เดี๋ยวล่ะขับรถมอไซค์มาส่งแก
ก็มา ก็มา มาขึ้นทางนี้ ยายขึ้นทางนี้ มันเป็นอะไรตรงไหนเหรอเนี่ย ปั๊มมันขึ้นคนละทาง
แบบ โอ้ แต่อย่างไร
หาแล้ว
นี่นะคะคือเห็ดที่เราไปหามาเมื่อสักครู่นี้กันนะคะ ก็จะมาอันนี้ให้ดูนะคะว่า ได้เยอะได้น้อยขนาดไหน แต่ว่าก็เยอะอยู่นะทุกคน ก็พอกินอยู่ แก้เบื่อนะคะ กว่าโรงงานจะเปิด โควิดนี้ทำพิษจริงๆเลยนะครับ อันนี้เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ เห็ดไข่ แย่ค่ะทุกคน แย่ เลยต้องหากินตามป่าตามเขาอย่างนี้ เยอะนะคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้อย ก็คือ สนุกค่ะ เป็นคนที่ชอบเข้าป่าเข้าอันนี้มากเลย ไม่เหมือนผู้หญิงปกติทั่วไปนะคะ ที่เขาจะแต่งตัวสวยๆ กลัวร้อน กลัวยุงกัด กลัวขาลาย กลัวแดดร้อน นี่สู้จ้า วิ่งใส่ชอบ อันนี้เห็ดหมากดอกแรกของเราทุกคน <laughs> ดอกจิ๋วหลิว ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อ่ะ หมดละ เห็ดในปี 2021 ของเราที่เราไปหากันนะคะ เป็นเห็ดชุดแรกที่เดียได้หานะคะ เป็นเห็ดชุดแรกของปีนี้ที่ได้หา คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย ป่าที่ไปหานี่เป็นป่าหลังหมู่บ้านนะคะ เป็นป่าใหญ่หลังหมู่บ้าน ปกติจะเป็นป่าอีกป่าหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านนะคะ ติดๆบ้าน อันนั้นคือจะได้เห็ดโคนบ่อย แต่ไม่เคยได้ ปกติจะไม่ค่อยได้เห็ดโคนที่ป่าใหญ่เลยนะคะ คือวันนี้ไปป่าใหญ่แล้วได้เห็ดโคนมา คือแบบดีใจ ดีใจมากทุกคน ดีใจสุดๆอะ นี่ค่ะ เป็นผลงานทั้งหมดของเราปีนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเดียด้วยนะคะ เป็นช่อง YouTube ของเด็กบ้านๆคนนึงค่ะ ของเด็กหญิงบ้านๆคนนึงที่ชอบอะไรที่ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นเขานะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย